กรมสุขภาพจิตเปิดศูนย์ปฏิบัติการเชิงรุกเยียวยาจิตใจประชาชนในสถานการณ์อุทกภัย พร้อมลงพื้นที่ดำเนินงานตามนโยบายติดตามกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มเปราะบางอย่างใกล้ชิด วันที่ 16 กันยายน 2567 กรมสุขภาพจิตเปิดศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินวิกฤตสุขภาพจิตปฏิบัติการเชิงรุกเยียวยาจิตใจประชาชนในสถานการณ์อุทกภัยตามข้อสั่งการปลัดกระทรวงสาธารณสุขการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์สุขภาพจิตประชาชนอย่างใกล้ชิด นายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกอธิบดีกรมสุขภาพจิตกล่าวว่าจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่หลายจังหวัดกระทรวงสาธารณสุขได้มีการมอบหมายให้ทุกภาคส่วนเปิดศูนย์ปฏิบัติการระดับจังหวัดซึ่งกรมสุขภาพจิตได้เตรียมความพร้อมปฏิบัติงานเชิงรุกดูแลสุขภาพจิตประชาชนโดยบูรณาการร่วมกับทีมแคททุกในพื้นที่เขตสุขภาพที่ 1 และขณะนี้ทีมได้ลงพื้นที่ณศูนย์พักพิงในจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่พบว่าจังหวัดเชียงรายยังคงเป็นพื้นที่ที่หลายภาคส่วนต้องระดมเข้าช่วยเหลือและวางแผนการเข้าเยียวยาจิตใจ นายแพทย์พงษ์เกษมกล่าวอีกว่าในการดำเนินการตั้งแต่การเตรียมการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำท่วมจนถึงปัจจุบันสื่อมวลชนและภาคีเครือข่ายให้ความร่วมมือและประสานงานให้การช่วยเหลือในการให้ข้อมูลเป็นกลไกที่สำคัญที่ช่วยให้ประชาชนรู้เท่าทันสถานการณ์และจัดการตนเองเบื้องต้นช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้จำนวนมากโดยแผนการเยียวยาและฟื้นฟูจิตใจผู้ประสบภัยสถานการณ์วิกฤตขณะนี้ได้มีการจัดทำแผนไว้ 4 ระยะ 1 ระยะเตรียมการกรมสุขภาพจิตได้มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินโดยกรมสุขภาพจิตพร้อมทั้งจัดตั้งทีมเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติการทั้งหมด 7 ทีมและจัดทีมโลจิสติกเพื่อเตรียมถุงยังชีพยาและเวชภัณฑ์ นี่จำเป็นพร้อมสนับสนุนทีมเยียวยาจิตใจของพื้นที่ในการรับมือและดูแลจิตใจเบื้องต้น 2 ระยะวิกฤตและฉุกเฉินตั้งแต่การเกิดเหตุจนถึงระยะในช่วง 2 สัปดาห์จะมีการจัดทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจให้การสนับสนุนระดับจังหวัดและระดับอำเภอมุ่งคัดกรองปัญหาสุขภาพจิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสำรวจภาวะความเครียดในผู้ได้รับผลกระทบรวมกับการจัดทำฐานข้อมูลของกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบทางตรงการดูแลจิตใจของกลุ่มเปราะบางได้แก่ผู้สูญเสียทรัพย์สินที่อยู่ที่ทำกินรวมไปถึงผู้สูงอายุเด็กและผู้ป่วยจิตเวช เน้นย้ำการเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงเดิมไม่ให้ขาดยาและจัดบริการส่งยาทางจิตเวชในพื้นที่ที่หน่วยบริการยังต้องทำการฟื้นฟูและที่สำคัญต้องดำเนินการจัดกิจกรรมบำบัดในกลุ่มเด็กและเยาวชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบด้วย 3 ระยะหลังได้รับผลกระทบในช่วง 2 สัปดาห์ถึง 3 เดือนจะเป็นการดำเนินงานเพื่อเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงภาวะซึมเศร้าและทำร้ายตนเองหรือโรคเครียดหลังเผชิญเหตุอันตราย PTSD โดยมีการเยี่ยมบ้านเป้าหมายการดำเนินงาน 100% พร้อมทั้งส่งต่อผู้ที่อยู่ในกลุ่มสีแดงหรือสีส้มเข้าสู่ระบบการรักษา Service Plan และเน้นย้ำการดูแลจิตใจป้องกันภาวะหมดไฟ Burnout 4. ระยะฟื้นฟูซึ่งเป็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์ 3 เดือนขึ้นไปจะเป็นการติดตามเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิตและวิกฤตสุขภาพจิตที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฝ้าระวังการฆ่าตัวตายหรือภาวะเครียดหลังเผชิญเหตุอันตราย PTSD ในกลุ่มที่สูญเสียคนใกล้ชิดทรัพย์สินหรือที่อยู่อาศัยและจัดทำแผนร่วมกับพื้นที่เพื่อส่งเสริมการดำเนินการช่วยเหลือ อันในระดับชุมชนสร้างวัคซีนใจในชุมชนให้เกิดความยั่งยืนในการดูแลฟื้นฟูจิตใจ